สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ ก็ มาไลฟ์สดนะคะ ชีวิตประจำวันนะคะอุ้ยสีผมนี่คือแบบ ไม่ได้เลยนะเนี่ย สีแบบเริ่มมืดละทำให้แต่งหน้าไม่ค่อย ไม่ค่อยสว่างอะเวลาคือถึงไม่ชอบแต่งหน้าเพราะว่าถ้าแต่งหน้าน่าจะดูดุไปเลยนะคะ นี่ก็ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่มาอยู่หน้าร้านนะคะ ก็ วันนี้ ทำอะไรหลายอย่างมากนะคะ ทั้ง อัดวิดีโออัดคลิปทำรีวิวตอบลูกค้านั่นนี่วันนี้ลูกค้าหน้าร้านเริ่มเริ่มเริ่มกลับมาแล้วนะคะ ลูกลูกค้าหน้าร้านเริ่มกลับมาซื้อของแล้วนะคะ รวมถึงลูกค้าออนไลน์นะคะ วันนี้ก็เก็บออเดอร์ออนไลน์ไปได้สามออเดอร์นะคะ เก็บออเดอร์ออนไลน์ได้สามออเดอร์เป็นออเดอร์ปลายทางทั้งหมดนะคะแล้วก็มีออเดอร์ลูกค้าที่ ต่างอำเภอนะคะออเดอร์ต่างอำเภออีก สองออเดอร์นะคะ วันนี้ก็ได้ประมาณห้าหกออเดอร์นะคะคือวันวันหนึ่งวันวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่แค่ นั่งเฝ้าร้านอ่ะเออนะไม่ได้แค่นั่งเฝ้าร้านเนี่ยแต่ แต่คือชาวบ้านเวลาผ่านไปมาเขาก็จะเห็นน้ำหนึ่งทำแบบเนี่ยอย่างน้ำหนึ่งคุยตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านอ่ะมองเข้ามาขำน้ำหนึ่งอ่ะเออคือในในหมู่บ้านเนี้ยมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆจริงๆนะหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ติดเขาติดภูเขาเลยแล้วเป็นแบบ ถ้าพูดตามตรงคือบ้านนอกเนาะบ้านนอกนะคะลูกค้าเราอ่ะไม่ใช่แค่ลูกค้าที่เดินเข้ามาหน้าร้านแต่น้ำหนึ่งกลับมาบ้านเมื่อเดือนสิงหาใช่ไหมคะแล้วก็เริ่มทำคลิปทำเพจอะไรให้กับร้านของคุณพ่อกับน้องใช่ไหมคะลูกค้าเข้ามาเยอะมาก แล้วเราไม่ได้ยังไม่ทำระบบเก็บเงินปลายทางไงคะ เชื่อไหมว่าเรามาดูย้อนหลังว่าลูกค้าเก็บเงินปลายทางของเขาหายค่ะรายได้เราหายเดือนละหมื่นสองหมื่นเลยนะที่เป็นปลายทางอะค่ะเดือนนี้ก็เลยเริ่มทำเก็บปลายทางนะคะบ้านผ่านไปมาเขาไม่เข้าใจนะว่าน้ำหนึ่งทำอะไรนะคะแต่ก็ไม่มีไม่รู้จะตอบอะไรนะคะว่า น้ำหนึ่งทำให้เห็นเนี่ยน้องสาวกับพ่อเห็นเนี่ย คือทำบัญชีอะเขาเห็นเลยว่าเงินจากออนไลน์ เดือนหนึ่งอะ หลายหมื่นบาทนี่นะคะลูกค้าเข้าละเรียบร้อยลูกค้าที่อยู่ต่างต่างอำเภอ ลูกค้าที่อยู่ต่างอำเภอเห็นในเพจตามมาละมาที่หน้าร้านนะคะก็ร้านจริงมันอยู่ในโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้ำหนึ่งทำคือต่อจากนี้ไปอ่ะหน้าร้านตรงเนี้ยมันเล็กๆก็ได้เราไม่ต้องไปเช่าที่แบบแพงเป็นเป็นหมื่นๆอ่ะนี่คือหน้าบ้านเลยนะหน้าบ้านคุณป้านะคะติดกับตลาดอะไรเงี้ยอย่างทุกวันเนี้ย ตื่นขึ้นมาก็มี activity ละตื่นมาเปิดร้านมาเสร็จปั๊บเคลียร์เตรียมของเตรียมอะไรเสร็จปั๊บหามุมถ่ายเลยหนึ่งถ่ายคลิป อ่าเปิดร้านสองถ่ายคลิปรีวิวสินค้าสามทำคอนเทนต์สี่ตอบลูกค้าในออนไลน์ห้าแพ็คของอ่าตอนนี้เพจเนี่ยเป็นหลักเลยนะคะลูกค้าเข้ามาจากเพจเนี่ยเป็นหลัก สอง ที่น้ำหนึ่งทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วคือ YouTube ตอนนี้ช่อง YouTube เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่เข้ามาทุกวัน ลูกค้าที่เข้ามาจากใน YouTube แบบเป็นลูกค้าที่ยอดใหญ่ๆนะคะแล้วก็เขาดูเขาดูเรามาแล้วดูความน่าเชื่อถือของเรามาแล้วดู story เรามาแล้วเขามาเสร็จปั๊บไม่ต้องคุยเยอะเลยค่ะมาคือสั่งเลยอะไรเงี้ยน้ำหนึ่งอาจจะเหนื่อยหน่อยทุกคนน้ำหนึ่งก็บอกว่า ทุกคนอาจจะเหนื่อยหน่อยตรงที่ว่าไม่ได้เหนื่อยกายออกไปทำงานแบบใช้แรงงานนะคะแต่ว่า ทุกๆคนจะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำอย่างเช่นน้องสาวน้ำหนึ่งไม่ชอบออกกล้องไม่ชอบพูดหน้ากล้องไม่เคยเล่น TikTok ไม่เคยแบบเล่นโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะมีแต่ Facebook ทุกวันนี้น้ำหนึ่งก็ต้องหัดให้น้องน้ำหนึ่งเล่นโซเชียลให้เป็นถ่ายรูปให้สวยลูกชายอ่ะตอนนี้ลูกชายกำลังขึ้นมหนึ่งใช่ไหมแต่กรีดยางเป็นแล้วเก็บยางเป็นแล้ว คือเป็นเด็กที่ขยันมากแล้วก็ตอนนี้วันนี้ไปกรีดยางละเนี่ยเด็กมหนึ่งนะไปกรีดยางเก็บยางช่วยพ่อช่วยแม่อะไรเงี้ยค่ะคือมันเป็นคอนเทนต์ได้น้ำหนึ่งก็ให้เขาหัดที่จะ ถ่ายคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยแล้วมาส่งมาให้น้ำหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งทำคอนเทนต์ให้เลยค่ะ